อันนี้พราหมณ์ก็ถามพระศาสดา พราหมณ์ถามว่าท่านโคดมผู้เจริญข้าพเจ้าแสวงหาภิกษาโดยชอบแล้วเลี้ยงมารดาและบิดา ข้าพระองค์ทำเช่นนี้ชื่อว่าทำกิจที่ควรทำหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าชอบยิ่งพราหมณ์ ท่านทำดังนี้ชื่อว่าได้ทำกิจที่ควรทำแล้วด้วยว่า ผู้ใดแสวงหาภิกษาโดยชอบแล้ว เลี้ยงมารดาและบิดาผู้นั้นย่อมได้บุญเป็นอันมาก อันนี้ก็จะสอดรับกับ พระสูตรที่พระองค์ทรงอนุญาตให้ภิกขุเนี่ย แบ่งอาหารบิณฑบาตเนี่ยให้กับมารดาบิดาก่อนได้ นะ ปกติเนี่ยอาหารที่ได้จากบิณฑบาตเนี่ยต้องถึงแก่คณะสงฆ์ก่อนต้องถึงแก่สงฆ์ก่อน ยกเว้นมารดากับบิดาของของภิกขุนั้น นะก็ ทรงมีพุทธานุญาตให้ ให้ก่อนเป็นกรณีพิเศษได้นะ นี่ก็ ดูแล้วก็จะสอดรับกับพระสูตรอันนี้ พระองค์ตรัสต่อว่าบุคคลใดเลี้ยงมารดาและบิดาโดยชอบเพราะการบำรุงมารดาและบิดานั้น บัณฑิตย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นในโลกนี้ทีเดียว บุคคลนั้นละ ไปจากโลกนี้แล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ ก็เป็นคุณธรรมของสัพบุรุษคือความกตัญญูกตเวที แล้วก็เป็นภูมิของสัพบุรุษ นะ มีพราหมณ์ถามพระศาสดา อยู่ครั้งหนึ่งว่า เขาบอกว่าข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์ก็เป็นผู้ขอพระองค์ก็เป็นผู้ขอ ในข้อความนี้เราจะต่างอะไรกัน อืม นะ พราหมณ์ก็ ก็มีมุมมองอย่างนี้ นะว่าเอ๊ะก็เท่ากันนี่ก็ไม่ได้มีอะไร พระองค์ก็เลยตรัสว่า บุคคลหาชื่อว่าเป็นภิกขุเพียงด้วยการขอคนอื่นไม่ บุคคลสมาทานธรรมะเป็นพิษ หาชื่อว่าเป็นภิกขุได้ไม่ บุคคลใดในโลกนี้ละบุญและบาปเสียแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยการพิจารณา ผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นภิกขุ ดังนั้นไม่ใช่เพียงการขออย่างเดียวนะเป็นการ ที่บุคคลนั้นต้องไม่สมาทานธรรมะอันเป็นพิษ คือละอกุศล แล้วก็ <coughs> ละบุญและบาป นะ และอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยการเพ่งพิจารณา อันนี้ถึงจะเรียกว่า เป็นภิกขุ